วันนี้มีภาพการยกชิ้นส่วนสะพานมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีช่วงข้ามคลองประปามหาสวัสดิ์มาฝากค่ะ กนิกา My Way Thailand ค่ะวันนี้มาลงพื้นที่กันอีกแล้วนะคะมอเตอร์เวย์หมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีค่ะอย่างที่เคยบอกคุณผู้ชมไปนะคะ25 สัญญาก่อสร้างแล้วเสร็จไป 15 สัญญาอยู่ระหว่างก่อสร้างอีก 10 สัญญาค่ะวันนี้ที่ทีมงานของเรามาเป็นสัญญาที่ 3 นะคะพื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะมาทำอะไรกันถ้าคุณผู้ชมมองไปไกลๆนู่นนะคะจะเห็นว่าทีมงานเรากำลังบินเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้กันอยู่ด้านข้างของดิฉันคือคลองประปามหาสวัสดิ์นะคะจะเห็นว่าเขามีการก่อสร้างสะพานแล้วทั้งสองฝั่งทั้งสะพานขาออกไปกาญจนบุรีและขาเข้ามาบางใหญ่แต่ยังเว้นช่วงที่ข้ามคลองนี่แหละค่ะวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะเป็นวันหยุดแต่ว่าโครงการไม่หยุดทำงานกันทุกวันค่ะที่เราจะมาเก็บภาพวันนี้นะคะเขาจะเชื่อมสะพานแล้วค่ะในส่วนที่ข้ามคลองเพราะฉะนั้นชมคลิปของเราวันนี้เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวมาถามรายละเอียดกับ acting หรือผู้ช่วยในช่างโครงการดีกว่านะคะคุณเฉลยนะสวัสดีค่ะค่ะเมื่อสักครู่บอกผู้ชมไปว่านี่คือคลองประปามหาสวัสดิ์สะพานสองสะพานอันไหนไปเมืองกาญอันไหนเข้าบางใหญ่คะ
ผมสวัสดีครับ ครับผม ถ้าฝั่งนี้ที่เห็นอยู่ใกล้สุดนี่คือด้านขวานะอันนี้ขาเข้ากรุงเทพ
ค่ะ
คือขากลับจากการฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งทางโน้นนะ ที่ขาไป
ค่ะ อันนั้นขาไปนะคะ
ครับผม
อย่างที่บอกว่าตอนนี้จ่อเอาไว้อยู่
ครับผมฮะ
วันนี้เราจะทำอะไรบ้างคะ
วันนี้เราก็ยกชิ้นส่วนของ segment ตัวนี้ประมาณ12ชิ้นยกขึ้นไปนี้ก็คาดว่าจะเสร็จในวันนี้
ค่ะ ทำฝั่งไหนก่อนคะ
ฝั่งขวาครับ
ทำฝั่งขวาก่อนวันนี้ที่เราถ่ายทำคือวันเสาร์ที่9กันยายน
ครับผม
ก็คิดว่าจะเสร็จฝั่งนี้
ครับผมฮะ
ตอนนี้ประมาณเกือบ10 โมงแล้วตอนนี้ขั้นตอนคือทำอะไรอยู่คะ
ครับผม ตอนนี้ก็ยก segment ฮะ
ค่ะ
ยกชิ้นส่วนขึ้นไปประกอบอย่างภาพที่เห็นนี่
กี่ชิ้นนะคะที่บอก
ทั้งหมด12ชิ้นครับผม
12ชิ้น 1ชิ้นใช้เวลาเท่าไหร่คะ
1 ชิ้นใช้เวลาประมาณ20นาทีเศษนะ
พอเอาขึ้นไปประกอบเสร็จปุ๊บยังไงต่อคะ
ของฝั่งนี้ก็เขาต้องร้อยสลิงแล้วดึงลวดเนี่ย
พอเชื่อมเสร็จหมดปุ๊บขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อคะของสะพานสองสะพานนี้
สะพานตัวนี้พอเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นราว
ค่ะ
ตัวข้ามหรือแผ่นฟินเรื่องข้างที่มองเห็นที่ว่างๆที่มีเหล็กโผล่นะพอติดราวเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเก็บงานรายละเอียด
อ๋อค่ะสัญญา3นี่คือเริ่มงานเช้ากว่าทุกสัญญาเลยแต่ความคืบหน้าไปเยอะเบ็ดเสร็จคิดว่าจะเสร็จทั้งหมดเมื่อไหร่คะสัญญา3
ครับผม สัญญานี่ถ้าตามแผนนี่ก็น่าจะประมาณตุลานี่
ตุลา 66นี่เสร็จแล้วอุ้ยเสร็จแล้วเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ก็จะไม่เกี่ยวกับช่วงของการเปิดปีใหม่เปิดปีใหม่เขาน่าจะไปเปิดทางนู้นก่อน
คือจะเสร็จตุลาครับผม ครับผม ช่วงนี้น่าจะเปิดช่วงนครปฐมฮะเพราะช่วงนี้ยังติดตัวด่านอยู่ทางขึ้นยังไม่มี
ทาง นครปฐม ใช่ นะคะเพราะว่าสัญญา3ถ้าสัญญา3เสร็จแต่1 2ยังไม่เสร็จ4 ยังไม่เสร็จลักษณะนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ไปเริ่มเปิด13ถึง23เลยเนาะ
ครับผม ใช่
วันนี้งานก็คืบหน้าไม่มีปัญหาอะไรนะคะเอาละค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันวันนี้ก็น่าจะเสร็จแค่ขาเดียวก่อนอีก 2 อาทิตย์ก็เริ่มอีกฝั่งหนึ่ง
ครับผมฮะ
เราดูเขาประกอบกันมาตั้งแต่ช่วง 10 โมงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปถ่ายรายการตามที่ต่างๆ กลับมาที่นี่อีกครั้งตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นกว่าๆแล้วคุณผู้ชม แล้วก็เจอฝนกันมาตลอดทางกลับมาถึงบางใหญ่อีกรอบนึงก็ฟ้าเริ่มมืดแล้วเหมือนกัน ดูด้านหลังนะคะ ตอนนี้เรามาถึงเขาก็เริ่มประกอบชิ้นส่วนชิ้นสุดท้ายกันแล้ว แล้วก็อย่างที่คุยกับผู้ช่วยในช่างโครงการนะคะ วันนี้จะทำฝั่งเดียวก่อน แล้วก็อีก2อาทิตย์ก็จะเริ่มทำอีกฝั่งหนึ่งสำหรับการที่จะประกอบชิ้นส่วนสะพาน ทราบว่าเขาก็ขนส่งมาทางรถนะคะ จากนั้นก็นำชิ้นส่วนที่ว่าลงโป๊ะ แล้วก็ยกจากโป๊ะตรงนี้แหละขึ้นไปประกอบข้างบนนี่คือชิ้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเก็บภาพมาฝากกันค่ะ กำลังทำอะไรอยู่คะตอนนี้ข้างหลังเรา
ตอนนี้ก็กำลังยกชิ้นส่วนชิ้นสุดท้าย
ค่ะ
ลงโป๊ะนะฮะ
จะเสร็จสักกี่โมงคะชิ้นสุดท้าย
ก็ ชิ้นสุดท้ายนี่ก็ประมาณอีกประมาณสัก20 นาทีน่าจะเสร็จ
พอเสร็จชิ้นการยกขึ้นไปเสร็จปุ๊บต่อไปทำอะไรคะ
ครับ ก็ยกขึ้นไปจัดระเบียบเหมือนเดิมเหมือนฝั่งที่เห็นที่มองเห็นนะฮะ
ค่ะ แล้วถึงมืดก็ยังทำต่ออีก
ก็ยังทำต่ออยู่ทำจนเสร็จนะ
อ๋อจนเสร็จเลย
ครับผม
อะไรถึงจะเรียกว่าเสร็จทุกอย่างคะสำหรับงานวันนี้
เสร็จทุกอย่างสำหรับงานทั้งนี้วันนี้ใช่ไหมสำหรับของชุดนี้เขาคือประกอบ
ค่ะ
segment แล้วก็ไปประกอบจัดเรียงระเบียบให้ได้เหมือนตรงที่เขา
ก็เสร็จแล้ว แต่ว่าอีกสะพานหนึ่งก็คือที่บอกต้องรอ2อาทิตย์
ครับผมประมาณ 2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ที่ว่านี่คือรอเพราะอะไรนะคะ
รอเพราะว่าต้องย้ายตัวทัดฝั่งนี้ย้ายไปฝั่งนู้น
อ๋อ คือย้ายอุปกรณ์ตรงนี้แหละไปฝั่งนู้นนะคะ
ครับผม
ขั้นตอนทำก็เหมือนกัน จะเสร็จอีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งทำอีก ถ้าอีก2อาทิตย์เริ่มทำจะเสร็จเมื่อไหร่คะ
อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้เวลาถ้าประกอบติดตั้งก็ประมาณวันหนึ่ง
ก็คืออีก2อาทิตย์จะเริ่มประกอบติดตั้งก็วันเดียวแบบนี้แหละ
ครับผม ครับผม
อ๋อ เพราะฉะนั้นไม่ถึงสิ้นเดือนสิคะ
ก็น่าจะภายในเดือนนี้น่าจะเสร็จหมดเลย
ภายในเดือนนี้น่าจะเสร็จหมดใช่ไหมคะ พอเสร็จแล้วก็เหลือที่เรียกว่าอะไรนะคะทำด้านข้าง
ทำราวราวสะพานครับ
ทำราวลักษณะนั้น งานของสัญญา3นอกจากสะพานตรงนี้เหลืออะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีงานรั้วเหลือนิดหน่อยและงานเก็บรายละเอียด
ค่ะ ถนนอะไรก็เสร็จแล้ว
ตัวถนนนี่ก็มีปูยางบนตัวผิวสะพานครับ
อ๋อ คืองานสัญญา3จะมีทั้งถนนด้วยแล้วก็สะพานด้วยสะพานนอกจากตรงนี้มีสะพานที่อื่นอีกไหมคะ
แล้วก็ตีเส้นฮะครับผม ใช่ฮะ สะพานตัวนี้ก็มีสะพานตัวยาวอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงคลองหลุมลีกม .7 นั้นเสร็จแล้วครับ
ค่ะ อันนั้นเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกัน เดี๋ยวสักพักหนึ่ง acting ก็คงต้องไปคุมงานตรงนั้นต่อนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บภาพไปฝากคุณผู้ชม ยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สำหรับการก่อสร้างสะพานช่วงข้ามคลองประปามหาสวัสดิ์ทางโครงการได้เน้นเรื่องการไม่ทำวัสดุตกหล่นลงในคลองเนื่องจากเป็นน้ำสำหรับผลิตน้ำประปาค่ะโดยขั้นตอนการเทคอนกรีตเชื่อมกันระหว่างชิ้นส่วนสะพานเดิมกับชิ้นส่วนสะพานใหม่ที่ติดตั้งโดยใช้คานเหล็กประกอบที่มีความกว้างประมาณ 15 เซนติเมตรจำนวน2ฝั่งตำแหน่งของคอนกรีตจะอยู่ตรงตำแหน่งคลองประปา เพราะฉะนั้นทางโครงการจึงให้บริษัทผู้รับจ้างปูผ้าใบบนโป๊ะที่ใช้ขนส่งชิ้นส่วนสะพานไปรองรับกรณีมีเศษคอนกรีตช่วงที่เทตกร่วงหล่นลงไปในคลองประปาค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของการประกอบชิ้นส่วนสะพานช่วงข้ามคลองประปามหาสวัสดิ์งานของสัญญาที่ 3 พื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์หมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีค่ะช่วงนี้ทีมงานของเราก็จะลงพื้นที่กันบ่อยๆเพื่อเก็บภาพความคืบหน้าโครงการต่างๆมาฝากคุณผู้ชมเป็นระยะระยะค่ะ ชมคลิปนี้แล้วฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะคะรวมถึงฝากกดติดตามช่อง My Way Thailand คุณผู้ชมท่านใดชมคลิปช่องเราเป็นประจำแล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราเราจะได้ผลิตคลิปดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ